หากยังจำกันได้ในอดีตที่ผ่านมาโลกออนไลน์ได้มีการแชร์ภาพของช่อพรรณิการ์วานิชตอนรับปริญญารัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสาขาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และเพื่อนร่วมอีก หก คน โดยได้ทำท่าลบหลู่ขำขันถือเป็นกิริยาที่มิบังควรพร้อมใส่แคปชั่นว่าภาพนี้ไม่ควรมีคำบรรยายหลังจากนั้นช่อก็ได้เคลื่อนไหวผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวระบุว่าทำไมภาพนั้นไม่ควรมีคำบรรยาย พร้อมกับชี้แจงบางช่วงตอนเพิ่มเติมความตอนหนึ่งว่าช่อขออธิบายดังนี้ว่าตอนนั้นเป็นยุคหลังรัฐประหาร สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และมีกระแสการกล่าวหาผู้คนว่าไม่จงรักภักดีเกิดขึ้นไปทั่วทั้งในโลกอินเทอร์เน็ตและในโลกแห่งความเป็นจริงช่อกับเพื่อนๆเติบโตมาในบรรยากาศความขัดแย้งทางการเมืองเช่นนี้พวกเราในฐานะนักเรียนรัฐศาสตร์ก็เฝ้าติดตามปรากฏการณ์เหล่านี้ด้วยความกังวลอย่างมากบ่อยครั้งการนำเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์มาใช้โจมตีทางการเมืองแบ่งฝักฝ่ายในหมู่ประชาชนให้เกลียดชังกันหรือบานปลายไปถึงขั้นล่าแม่มดกันก็กลายเป็นความขื่นขันตลกร้าย ล่าสุดนายศรีสุวรรณจรรยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยเปิดเผยว่าฝ่ายกฎหมายของปปช.ได้เชิญมาจัดทำคำให้การเพื่อประกอบสำนวนการให้ปากคำในฐานะพยานต่อศาลฎีกากรณีที่สมาคมเคยยื่นร้องเรียนมายังปปช.เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เกี่ยวกับกรณีของนางสาวพรรณิกาวานิชสสบัญชีรายชื่อและโฆษกพรรคอนาคตใหม่ในขณะนั้นที่ได้โพสต์ภาพและข้อความจำนวนมากลงใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวซึ่งเป็นภาพที่ถ่ายเล่นกับเพื่อนๆในช่วงรับปริญญาที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ซึ่งอาจทำให้ประชาชนเข้าใจไปในทางที่เชื่อมโยงกับเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างมิบังควรสอบไปในทางขัดต่อมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงนั้นทั้งนี้ขณะที่ร้องเรียนคุณช่อยังมีสถานะเป็นสสอยู่ดังนั้นตามมาตรฐานทางจริยธรรมของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระรวมทั้งผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินและหัวหน้าหน่วยงานธุรการของศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ข้อ ห้า และข้อ หก ในหมวดหนึ่งว่าด้วยมาตรฐานทางจริยธรรมอันเป็นอุดมการณ์ บัญญัติข้อห้ามไว้ชัดเจนว่าสสต้องพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์และต้องยึดมั่นและธำรงไว้ซึ่งการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและไม่กระทำการใดที่ก่อให้เกิดความเสื่อมเสียต่อเกียรติศักดิ์ของการเป็นสสมิได้แม้ภาพและข้อความที่โพสต์ใน Facebook จะเป็นการโพสต์มานานแล้วแต่เมื่อนางสาวพรรณิการ์ได้รับการโปรดเกล้าให้เป็นสสข้อความเหล่านั้นก็ไม่ได้ลบทิ้งดังนั้นความผิดจึงยังต่อเนื่องมาจนถึงวันที่นางสาวพรรณิการ์เป็นสสอยู่ซึ่งอาจเข้าข่ายการฝ่าฝืนจริยธรรมอย่างร้ายแรงได้ ขณะเดียวกันที่ผ่านมายังมีความเคลื่อนไหวของนิสิตเก่าจุฬาที่เคยออกมาโพสต์ข้อความถึงสถาบันได้แก่แกนนำกลุ่มขบวนหญิงกับการปฏิรูปการเมืองหรือ วีมูฟ ในฐานะนิสิตเก่าจุฬาโพสต์ข้อความผ่าน Facebook โดยมีเนื้อหาดังนี้วันรับพระราชทานปริญญาแต่เอารูปพระราชามาล้อเล่นส่อความเป็นจุดๆแม้เป็นเลนเป็นตมคงบานได้บัวสดใสงานหรูชมพูฉานแต่ขอบอกจุดๆหมู่มารบัวไม่บานในนรกหมกไหม้เถิดเจ้าพระคุณเอ๋ยนอกจากนี้ที่ผ่านมาประชาชนคนไทยที่มีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ได้ออกมาโพสต์ข้อความเคลื่อนไหวปกป้องสถาบันเช่นนักร้องชื่อดังอุหฤทัยได้มีการโพสต์ถึงกรณีดังกล่าวโดยระบุว่าทำกันขนาดนี้จะไม่โดนด่าได้ไงนั่นเป็นนักศึกษามีความรู้อยู่ใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารในหลวงรัชกาลที่เก้าตอนนี้เป็นนักการเมืองตัวแทนปวงชนชาวไทยตอนนี้ต้องตอบคำถามแล้วค่ะว่ารูปนี้คืออะไรเอาในหลวงมาล้อกันแบบนี้ ด้านดีนิติพงษ์หอนาคได้โพสต์ข้อความหลังเห็นภาพที่ไม่สมควรว่อนเน็ตระบุรายละเอียดบางช่วงตอนว่าหน้าที่ของคนไทยอย่างเราคือให้ข้อมูลลูกหลานของเราด้วยความจริงเช่นนี้ที่จริงฉันของขึ้นหนักมากเมื่อได้เห็นภาพบางภาพที่กำลังว่อนอยู่ในโลกโซเชียลภาพในอดีตของเด็กสวมครุยรับปริญญาทำท่าลบหลู่ขำขันกับภาพบุคคลที่เป็นที่เคารพสูงสุดของคนในชาติชี้นิ้วไปยังป้ายที่มีพระนามของพระธิดาของพระองค์ท่านด้วยท่าทีที่ไม่สมควรชี้ไปที่ป้ายพระนามผู้ที่ต้องมานั่งเป็นหลายชั่วโมงเพื่อจะหยิบปริญญาบัตรให้พวกเขาอารมณ์อะไรใส่ครุยทำไมไปรับปริญญาจากท่านทำไมถ้ารู้สึกไม่ยอมรับงงในงงสละสิทธิ์ได้นะไม่เข้าพิธีก็ได้ไม่ผิดกฎหมายเลยสักข้อวันนี้เขาเป็นสสกันและก็ตอบคำถามของผู้คนไปละกันจะว่าวันนั้นอารมณ์อะไร ไม่เว้นแม้แต่อ้อมวงอินคาหรือจารุวัฒน์วิเศษสมบัติได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook อ้อมอินคาถึงกรณีช่อว่าช่อจุดๆๆไม่อยากแม้กระทั่งพูดถึงเกรงว่าจะแปดเปื้อนความจุดๆๆขณะที่เพจกนกรัฐวงศ์สกุลแฟนเพจของนายกนกรัฐวงศ์สกุลที่ผ่านมาก็ได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับกรณีดังกล่าวระบุว่าภาพร้อนแรงประจำวันที่หลายคนอยากฟังช่ออธิบายแม้จะโพสต์ว่าภาพนี้ไม่ควรมีคำบรรยายก็ตามถ้าเมินเฉยเหมือนกรณีงูเห่าหนึ่งร้อยยี่สิบล้านเกรงว่าหล่อนจะเป็นจุดๆๆจริง รวมไปถึงเพจเสเพลออกมาแสดงความเห็นเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวระบุว่าออกมาแก้ตัวแล้วนะครับสำหรับช่อสำหรับเสแล้วโพสต์นี้ของช่อเป็นโพสต์แก้ตัวที่เรียกได้ว่ากลวงโบเสขำจะตายกับประโยคเมื่อวานมีเพจ Facebook ที่ทำงานปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารทางจิตวิทยาหรือที่เรียกกันว่าเพจ ไอ โอ ให้แก่คสช.กับสื่อมวลชนจำนวนหนึ่งนำภาพช่อถ่ายเล่นกับเพื่อนในช่วงรับปริญญาที่จุฬาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มาโจมตีช่ออย่างรุนแรงโดยพยายามเชื่อมโยงกับเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์คือช่อครับไม่ต้องไปโทษชาวบ้านเขาครับคุณนะถ่ายรูปเล่นกันเองแล้วคุณก็ลงรูปเองด้วยคุณจะมาโบยเป็นเรื่องการ ไอ โอ ไม่ได้นะครับขอบคุณช่อนะครับที่ลงภาพพวกนี้มาให้พวกเราเห็นเพราะภาพพวกนี้มันยิ่งย้ำเตือนได้หนักแน่นขึ้นว่าพรรคของคุณเป็นแหล่งรวมคนประเภทใด
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store